ชาวราศีเมษนะครับ ราศีที่สี่แล้วนะ ราศีที่สี่คือชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนอดทนนะฮะ แล้วก็ยังคงอดทนที่ผ่านมานะฮะ ไม่ผีบ้าไปก่อนนี่ถือว่าเก่งมากเลย มากันที่ใบแรกนะครับสิบเหรียญนะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นเดือนที่คุณกำลังอยากจะซื้อบ้านซื้อรถมีมรดกลงทุนทำได้นะ และที่สำคัญถ้าเกิดคุณกำลังว่าจะแบ่งมรดกดีไหมช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะครับ ใบที่สองนะครับสองคทาอาจจะมีแผนสำหรับคนที่เกิดชาวราศีเมษเดือนกุมภาเนี่ยสองคทามาเนี่ยแปลว่าอาจจะได้เดินทางนะอาจจะได้ไปเที่ยวอาจจะได้ไปนั่นไปนี่ไปพร้อมครอบครัวอาจจะไม่ได้ไปคนเดียวนะอาจจะไปเป็นทีมเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยแต่มีความสุขนะครับใบที่สามนะครับได้หนึ่งคทาการงานดีครับมีโอกาสได้งานใหม่โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหม่ทำเงินให้เป็นอย่างดีรวมถึงถ้าเกิดคุณกำลังว่างงานคุณจะได้งานคุณกำลังติดปัญหาอะไรคุณจะได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณไม่ต้องห่วงเลยนะใบที่สี่นะครับสองถ้วยเอาแล้วนะฮะอาจจะมีโอกาสได้พาคู่ครองไปพบครอบครัวครับก็อย่างว่าเนาะเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักเนาะใบที่ห้าเจ้าชายเหรียญส่งผลในเรื่องงานครับอาจจะมีโอกาสที่จะได้ทำงานอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆได้ริเริ่มลองทำอะไรใหม่ๆบอกเลยว่าทำแล้วดีโปรเจกต์นี้จะทำเงินให้คุณอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะทำแม่งเลยลุยแม่งเลยนะจัดว่าดีนะฮะใบสุดท้ายได้สี่คทาถ้าเกิดใครกำลังคิดจะมั่นหมายในเดือนกุมภานะครับบอกเลยสี่คทามาแล้วอาจจะแปลว่า ceremony ก็ได้เป็นพิธีการที่จะเข้าไปสู่การแต่งงานไปรู้จักคนในครอบครัวมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นมีโอกาสได้ทำอะไรร่วมกันฮันนีมูนก็ได้